6. ปฐมภวสูตร ว่าด้วยเหตุเกิดแห่งภพ สูตรที่ 1 77 ครั้งนั้นท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสเรียกว่าภพ ภพด้วยเหตุเพียงไร ภพจึงมีได้ พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าอานนท์ถ้ากรรมที่อำนวยผลให้ กามธาตุจักไม่มีแล้ว กามภพ พึงปรากฏได้บ้างไหม พระอานนท์กราบทูลว่าไม่พึงปรากฏเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอานนท์ เพราะเหตุนี้แลกรรมจึงชื่อว่าเป็นไร่นาวิญญาณจึงชื่อว่าเป็นพืชตัณหาจึงชื่อว่าเป็นยางเหนียว วิญญาณดำรงอยู่ได้เพราะธาตุอย่างหยาบ ของสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องปิดกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกใจ การเกิดในภพใหม่จึงมีต่อไปอีกด้วยประการฉนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปอีกว่าอานนท์ ถ้ากรรมที่อำนวยผลให้รูปธาตุจักไม่มีแล้ว รูปภพจะปรากฏบ้างไหม พระอานนท์กราบทูลว่าไม่พึงปรากฏเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอานนท์เพราะเหตุนี้แล กรรมจึงชื่อว่าเป็นไรนา วิญญาณจึงชื่อว่าเป็นพืช ตัณหาจึงชื่อว่าเป็นยางเหนียว วิญญาณดำรงมั่นอยู่ได้เพราะธาตุอย่างกลางของสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องปิดกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกใจ การเกิดในภพใหม่ จึงมีต่อไปอีกด้วยประการฉนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปอีกว่า อานนท์ถ้ากรรมที่อำนวยผลให้ในอรูปธาตุจักไม่มีแล้ว อรูปภพจะพึงปรากฏบ้างไหม พระอานนท์กราบทูลว่า ไม่พึงปรากฏเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์เพราะเหตุนั้นแล กรรมจึงชื่อว่าเป็นไร่นา วิญญาณจึงชื่อว่าเป็นพืช ตัณหาจึงชื่อว่าเป็นยางเหนียว วิญญาณดำรงมั่นอยู่ได้เพราะธาตุอย่างประณีต ของสัตว์ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องปิดกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกใจ การเกิดในภพใหม่จึงมีต่อไปอีกด้วยประการฉนี้ อานนท์ภพมีได้ด้วยเหตุดังกล่าวมานี้แล ปฐมภวสูตรที่ 6 จบ